สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการทางออกประเทศไทยวันนี้พบกับดิฉันกุณธิดาชนกุลเช่นเคยพบกันในวันนี้เนี่ยปีกลองของการเลือกตั้งเนี่ยก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า ปีมันไม่ค่อยดังหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะสถานการณ์มันก็อึมครึมอึมครึมทั้งฝ่ายการเมืองแล้วก็ภาคประชาชนเองก็ตามนะคะว่าไอสถานการณ์สู้รบแบบนี้เนี่ยที่ชายแดนยังเดือดยังต้องลุ้นกันว่าเนินสามห้าศูนย์จะยึดได้ไหมปราสาทยึดได้ปราสาทตาควายยึดได้แล้วจะถูกยึดคืนหรือเปล่ายังแบบชิงไหวชิงพริบชิงเหลี่ยมในทางการรบกันอยู่เนี่ยนะคะ แล้วจะเลือกตั้งกันยังไงก่อนฝ่ายการเมืองเองก็ยังดูแบบไม่ค่อยจะขยับเท่าไหร่นะคะยกเว้นอยู่พรรคเดียวอ่ะพรรคภูมิใจไทยอู้พรรคนี้นี่คึกคักมากนะคะมีแต่คนเข้าเดี๋ยวก็เปิดตัวเขตนั้นเขตนี้ แล้วก็อย่างเมื่อวานนี้คุณศรีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เข้าไปที่พรรค ดูเหมือนอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกหรือเปล่านะคะเพราะก่อนหน้านี้ที่พูดถึงคุณสุภจีกับคุณเอกนิติเนี่ยเหมือนทั้งสองท่านก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะว่าอ้าวตัวเองเป็นแคนดิเดตเหรออะไรแบบนี้แล้วก็ไม่รู้อาจจะมีท่านใดท่านหนึ่งปฏิเสธหรือเปล่าถึงได้มีชื่อของคุณศรีหศักดิ์ว่าอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตด้วยนะคะว่าด้วยเรื่องของแคนดิเดตนายกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูมุมวิเคราะห์กันแต่ละพรรคแต่ละท่านจากคุณเผด็จภูรีปฏิภาณหรือพญาไม้นะคะสวัสดีค่ะคุณเผด็จคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรามาวิเคราะห์นายกแบบเพราะว่าเยอะมากนะคะ รอบนี้เนี่ยคือเดิมเนี่ยแต่ละพรรคเขาส่งกันคนเดียว มีอยู่ไม่กี่พรรคหรอกที่ส่งสามคน แต่ว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะด้วยสถานการณ์ทางเมืองที่มันอึมครึมเขาก็เลยจัดสามเลย
อืม
เอาพรรคแรกคุณเผด็จอยากเริ่มพรรคไหนก่อนดีคะ
ก็พรรคคิดคิดว่าเป็นพรรคเบอร์หนึ่งเลย พรรคอะไร
<laughs> อื
พรรคประชาชน
ม หนูยังนึกไม่ออกเลย แต่ว่าคุณเผด็จชี้ไปที่พรรคประชาชนนะคะ
อ้าวก็ดูโพลมันก็บอกพรรคประชาชนมาที่หนึ่งเนี่ยเขาเองก็คุยสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยนี่
โอ้ย แต่ถามคุณเผด็จจริงๆ มันจะมีเลือกตั้งรอบนี้มันจะมีพรรคไหนได้เกินสองร้อยจริงๆเหรอคะ
วันนี้เหรอ
ใช่
ก็พรรคเพื่อไทยเขาเคยได้มาแล้วทีไง
นั่นมันอดีตไงคะ
ก็ อนาคตก็อาจจะมีเขาทำ เขาตั้งพรรคมา เจ็ดปีกับอีกสิบเดือนเขามีผู้แทน ร้อยห้าสิบเอ็ดคนคุณประเมินเขาต่ำได้ไง
ก็การเมืองรอบนี้มันขับเคี่ยวกันมาก
ก็แค่เจ็ดปี
อืม
เขามีสิบสี่ล้านเสียง สิบสี่ล้านเสียงเขามีร้อยยี่สิบเขตกับสามสิบเก้าปาร์ตี้ลิสต์ คุณดูหมิ่นเขาไม่ได้หรอกเพราะสิบสี่ล้านเสียงมันยังไม่ไปไหน ยังอยู่อย่างเดิม
ค่ะ อืม
คนที่เลือกพรรคประชาชนเนี่ย เขาเลือกทั้งพรรคและเลือกทั้งเขต
ค่ะ
คนเลือกพรรคอื่นเนี่ยอาจจะเลือกพรรคไม่เลือกเขตเลือกเขตไม่เลือกพรรค ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยมันมันมันมีตัวแปรตรงนี้แต่คนที่เลือกพรรคประชาชนเนี่ยมันจะมีทั้งเขตทั้งปฏิริษีปฏิริษีก็เพราะนั้นต้องให้เขาเป็น
อืม
เอ่อเป็น
เบอร์หนึ่ง
เอ่อเบอร์หนึ่งของการเล่าขาน ใช่ไหม
ค่ะ
แต่อ้าวก็โอเค แต่เขาจะได้เป็นหรือไม่เขาก็เป็นที่หนึ่งมาแล้วและคราวนี้เขาก็เป็นได้แต่คราวนี้เขาก็เป็นไม่ได้เพราะไม่มีตัว แต่คราวนี้เขาก็เป็นรัฐบาลได้แต่เขาไม่เป็น
ใช่ค่ะ
มันก็อาจจะเป็นการตัดสินใจ ที่ผิดพลาด ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย
ทำไมถึงเป็นครั้งสุดท้ายอะคะ
ก็คืออาจจะไม่มีวันอีกแล้ว
อ๋อ ไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้ว
ก็ใช่สิเพราะว่า ถ้าเขาได้ไหมไม่ถึงสองร้อยห้าสิบเขาก็จะไม่มีวันที่จะมาตรงนี้ได้ เพราะโอกาสที่เขามีเนี่ยเขาทิ้งไปแล้ว วันนั้นน่ะ คุณจะเป็นรองนายกคุณจะเป็นอะไรก็ได้อะ นอกจากนายกนายกก็อนุทินไป แล้วก็มาตามนี้หรือเขาอาจจะให้ ทางพรรคเพื่อไทยเป็นก็ได้ แต่เขาไม่ทำก็โอเคเพราะฉะนั้นจากนี้ไปมันก็ต้องอยู่ที่เขาต้องมีสองร้อยห้าสิบขึ้นก็จึงจะอาจได้เป็น
อืม
ขนาดสองร้อยห้าสิบยังอาจได้เป็นนะ
อาจได้เป็นหมายถึงอาจได้เป็นนายกหรืออาจได้เป็นรัฐบาล
อาจได้เป็นนายกอาจได้เป็น ทั้งที่ถ้าเป็นประเทศอื่นแล้วได้เป็นแล้ว
อืม <laughs>
โอ้นี่ไปว่าไปเพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สำหรับการเมืองที่จะถึงเนี่ย ต่อเท้งเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาไม่มีโอกาส
อืม
อ่าเบอร์ที่สองเอาใครดี
อ่าหมายถึงพรรคหรือคนคะ
คนที่เราพูดถึงคนนี่
คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลค่ะเป็น
ไม่ไม่เอาไม่เอาแล้วมันไม่มีแล้วแล้วก็เท้งไหมก็ตามแต่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของพรรคด้วย
หมายถึงพรรคใช่ไหมอ่าโอเค <laughs>
เป็นคนที่ถูกจัดสรรมาเพื่อเพื่อให้มาสวมหมวกไม่ใช่ไม่ใช่คนที่เป็น มี power จริงๆหรือเป็นเจ้าของ พรรคหรือเจ้าของคะแนนตัวจริง
อืม
ใช่ไหมก็ไม่มีอย่างนั้นก็ฆ่าไปเลย
อืม
ก็มาถึง
พรรคลำดับสอง
วันนี้ก็ต้องให้อนุทินใช่ไหมที่เขาพูดกัน
ใช่ค่ะ
พรรคนี้เรามีร้อยกว่าเสียง แต่ว่าคุณอนุทินเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ได้เปรียบที่สุดในเกมเลือกตั้ง
ครั้งนี้
เพราะว่า เอ่อถ้าเขาจะไปเป็นนายก แล้วก็พรรค พรรคส้มมาหนุนเขาพรรคส้มก็ ลำบากแต่ถ้าเขาจะให้ไปหนุนส้ม เขาก็มีทางเลือก
ค่ะ
ที่จะไปเลือกพรรคอื่น ใช่ไหมก็จะไปเลือกพรรคอื่นเพราะว่าแน่พรรคอนุทินเนี่ย นาทีนี้ก็น่าจะได้เปรียบพอสมควร แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าแดงกับส้มเขาจะไปไปด้วยกัน แดงจะไปดัน เสื้อแดงจะไปดันอนุทินหรือจะดันไปดันเท้ง
อืม คุณเผด็จ
อันนี้ก็อันนี้ก็
พอจะวิเคราะห์ได้ไหมคะ
เออ คือถ้าเสื้อแดงเออถ้าสีส้มเนี่ยไปอยู่กับแดงเนี่ย
ค่ะ
แล้วถ้าเขาเป็น แดงก็ต้องบอกว่าเขาอยากจะให้ยศชนันเป็น คือเอาได้ไหมก็ไม่ได้
อืม
เพราะนั้นโอโอกาสที่เท้งจะไปซ้ายไปขวาเนี่ยน้อยที่สุด
อือฮึ
ส่วนน้ำเงินกับแดงเนี่ย
แดง
วันนี้ดูเหมือนทะเลาะกันแต่เมื่อไม่นานนี้เขาก็อยู่บ้านเดียวกันมาแล้วเมื่อในในอดีตเขาเป็นครอบครัวเดียวกันด้วย
ค่ะ
เพราะนั้นโอกาสที่ถ้าเพื่อไทยก็ได้ถ้าภูมิใจไทยก็ได้มามาก เสื้อแดงก็อาจจะยอม
อืม
ยอมไปกับภูมิใจไทยเพราะฉะนั้นอนุทินก็มีโอกาสมากที่สุด
อืม
และยังมีตัวแถมอีกตัวคือคุณธรรมนัส
อืม
ซึ่งก็เป็นซึ่งเป็นพรรคที่อาจจะมีต้องมีแน่นอน สามสี่สิบ เสียง
ถึงใช่ไหมคะ
ถึงคราวแล้วก็เขาเขาเป็นมุ้งใหญ่ที่สุดในพรรคของท่านประวิตรอยู่แล้วถ้าไม่มีธรรมนัสคนนั้นคุณประวิตรก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ผู้แทนสามสิบกว่าคน
อืม
ก็ยังไม่ได้ใส่หมวกว่าที่นายก
อืม
แต่ว่ากลุ่มของคุณธรรมนัสเขาก็ทำคะแนนมาต้องสิบกว่าคนตอนเขายกออกสิบเจ็ดสิบแปดคน วันนี้ วันนี้เขาก็มีมากขึ้นแล้วก็ธรรมนัสเนี่ย เอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อ อนุทินหรือไม่ว่าจะเป็น เสื้อน้ำเงินหรือเสื้อแดงเขาไปได้หมด
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเป็นรัฐบาลแบบเบอร์ แต่จะถึงนายกก็เปล่าก็คงลำบากหน่อย
แดงยังรับได้อยู่ใช่ไหมคะ
สบายสบาย
อ๋อ
สบาย
เราถือหลักไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรนะ
ไม่ใช่ เขาเป็นมิตรกันมาก่อน
อืม
เขาไม่เคยเป็นศัตรูกัน
อ๋อ แม้ว่าตอนหลังคุณทักษิณจะบอกว่าผิดที่ไว้ใจนี่นะคะ
โอ้ยละครทั้งนั้นไม่มีความสัจจะหรอกในหมู่นักการเมืองไม่ต้องไปห่วง
โอ้โอ้
ไม่มีเขาอยู่กับเรื่องราวของความความเหมาะสมถูกต้องและก็
โอ้
การแสวงหา อำนาจอันเดียวกันเมื่อไหร่ได้อำนาจมาก็แบ่งกันถูกต้องหมด
อืม
อภิสิทธิ์เวชชาชีวะนี่ก็ขอให้ทำให้ถึงยี่สิบห้าคนไปก่อน
แปลว่าคุณเผด็จนี่ให้เครดิตพรรคกล้าทำมากกว่าพรรคประชาธิปัตย์อีกเหรอคะ
อ๋อแน่นอนแน่นอนวันนี้เขาก็มากกว่าอยู่แล้ว
โอ้ แต่ล่าสุดนิด้าโพลที่ไปสำรวจเนี่ย
เอานิด้า นิด้านิด้านิด้านี่ปล่อยเขานิด้าไปเถอะ ผมไม่เคยเห็น พวกนี้อยู่ในอาชีพที่ น่าเชื่อถือเท่าไหร่ การจะเอาโพลมาอยู่ที่คุณตั้งคำถามแบบไหนไปที่ใคร มันเป็นศิลปะของการตั้งคำถาม
อืม
แล้วก็ถามใคร
อือฮึ
ถามใคร ใช่ไหม
ก็เขาถามประชาชนในพื้นที่ภาคใต้อะค่ะ
ประชาชนเขาเลือกเอาดิ ก็เขาทิมมาไปเอาที่ไหนอ่ะ
อืม
จะไปถามไปที่ไหนถ้าถามไปที่บ้านพักคนชรา ลุงป้อมก็อาจจะเป็นคน เป็นคนได้คะแนนถ้าไปถามเด็กมหาลัยมันก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งแล้วแต่คุณจะถามใครเพราะนั้นเรื่องโพลอย่าไปคุยกันดีกว่าประเทศนี้ โพลไม่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องนับรับฟังมากมายเลยก็ฟัง ฟังหูไว้หู
อื
นะ
ม
คุณอภิสิทธิ์เองก็เหนื่อยเพราะวันนี้แค่จะมาปั้นพรรคก็ยังยาก ถ้ายังไม่รู้ว่า
อืม
นายกชายจะไปทางไหน
นายกชายไม่รู้แต่ลูกนายกชายเนี่ยอยู่กับพรรคกล้าธรรมค่ะ
ก็นั่นแหละดิก็ยังไม่รู้กันไปทางไหนก็เราไปฟังลูกทำไมเราต้องฟังพ่อดิ
อืม อันนี้มันมันเป็นสัญญาณได้ไหมล่ะคะที่ลูกลูกมาโผล่อยู่ที่นี่อะไรเงี้ย
ได้ ได้เขาอาจจะลงเป็นปฏิริษีก็ได้พ่อเขาจะลงเป็นปฏิริษีก็ได้นี่
อืม
ใช่ไหมลูกก็ลงผู้แทนเขต ก็ได้เหมือนกัน
อืม
ส่วนพลเอกประวิตรวันนี้ก็ต้องทำให้ได้ว่าที่นายกไว้ก่อน นะเพื่อจะ มี มีหนทาง แต่ก็คงจะ
พลังประชารัฐนี่จะไปถึง ยี่สิบห้า ได้ไหมคะ
ก็
เพราะดูเหมือนจะมี
เราอย่าไปประเมินเขาเราอย่าไปพูดถึงเขาในในทางดิสเครดิตดีกว่าก็ถือว่าทุกคนมีสิทธิ์เป็นยี่สิบห้าคนหมดแม้กระทั่งคุณหญิงสุดารัตน์หรือพลโทพลดอน
อืม
ก็ให้ไว้ก่อน
จากไทยสร้างไทย
ฮะคุณรังสีก็ต้องให้ไว้ก่อน
อืม
แต่แต่จริงๆในเนี้ยมีตัวจริงๆที่เล่นจริงๆก็อนุทินก็ไม่ใช่ไม่ใช่พรรค ภูมิใจไทยตัวจริง ตัวแทนจริงเป็นคุณเมเนวินถ้าธรรมนัสพรหมเผ่าเนี่ยโอเคเป็นเจ้าของพรรคตัวจริง
อืม ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ก็เป็นการปั้นแต่งขึ้นมาก็ไม่ใช่ตัวเองก็ไม่ได้มีบทบาทในฐานะเป็นผู้นำพรรคตัวจริง
อือฮึ
ก็เป็นพวกประวิตรโอเคเป็นเป็นของจริงก็นำพรรคตัวจริง พระดอนก็ไม่ใช่ ก็เป็นของคุณหญิงสุดารัตน์แต่พลเอกรังสีก็โอเค
อืม
เขาก็เป็นคนที่สร้างพรรคเอง ในทั้งหมดนะหนึ่งสองสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคนเนี่ยมีสามคนนั้นที่เป็นของจริง รังสีธรรมนัสและก็ประวิตรนอกนั้นตัวปลอมหมดตัวแทนหมด
อืม แต่ถ้าถ้าเทียบดูชื่อชั้นกันแล้วก็คือตัวแคนดิเดตก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าตัวพรรคนี่ก็คือสำคัญใช่ไหมคะ
ชื่อฉันวันนี้ถ้าให้ในกลุ่มเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยเอาว่าใครเต็งที่สุดก็คือต้องให้ยกให้อนุทิน
อืม กว่าคุณยศชนันอีกเหรอคะ
ก็ตอนนี้คนคนของคุณยศนันท์เนี่ยก็มาอยู่กับอนุทินหมดเลย ก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆก็เพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยก็เป็นโรค โลหิตจาง
โอ้ เลือดไหลนะคะ
เลือดไหลไม่หยุด บาดแผลนิดเดียวก็ไหลก็ยังไม่รู้ว่า
อืม
จะอยู่กันอีกกี่คนจะไปอีกกี่คนโดยเฉพาะพวกผู้เฒ่าทั้งหลาย หรือ รูปหล่อแต่อกหัก เพราะว่า ยังไม่ว่ายังหัวหน้าพรรคหมออะไร ชลน่าน
ค่ะ
ก็ไม่รู้จะอยู่ไม่อยู่ก็ยังดูยากว่าจะอยู่รัฐมนตรีกลาโหม สุทิน ก็ดูยากอีก
<chuckles> อืม
บางคนก็ไปแล้วเขาไม่รับก็เด้งกลับมา
<chuckles>
เออไปเราทุกคนก็วิ่งเข้าหาภูมิใจไทยหมดเพราะถือว่า เออ เป็นพรรคมีผู้อุปถัมภ์
โอ้
รุนแรง นะ
เสบียงกรังนี่แน่น
ครบเครื่อง
อืม
ครบเครื่องเรื่องเสบียงกลางครบเครื่องเรื่อง ไสยศาสตร์
โอ้มีไสยศาสตร์ด้วยนะคะ
ครบหมดนะ
อืม
ถ้าเผื่อโชคดีเสื้อแดงมาเนาะเล็กกว่า เขาก็อาจจะได้เป็นนายกอีกทีหนึ่ง ยศนันท์ก็อาจจะเป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีตัวอื่นไป ก็แค่นั้น
อืม
ถ้า ถ้า มีเลือกตั้ง
อืม ทีนี้สถานการณ์ชายแดนเนี่ยค่ะ คุณเผด็จมองว่ามันจะส่งผล
ก็ต้องไปว่ากันจะว่าอีกตอนแล้วเอาตอนนี้เลย
ไม่จะจะชวนเอาไปวิเคราะห์กับแคนดิเดตนายกอะค่ะว่ามันจะส่งผลยังไงต่อตัวเต็งที่คุณเผด็จบอกอย่างคุณอนุทินไหมคะ
คือวันเนี้ย ถ้าเผื่อ พรรคส้ม ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นพรรคใหญ่ แล้ว ไม่ว่าไปรวมกับใครเป็นรัฐบาลแต่ตัวเองไม่เป็น เขาก็จะเสียเปรียบในระยะยาวหมด โดยเฉพาะยิ่งไปดันอนุทินเนี่ยคือฆ่าตัวตายเลย เพราะนั้นพรรคส้มก็มีทางเลือกทางเดียวต้องไปพรรคแดง
อืม
ไปพรรคแดง ที่จะเอามาพรรคแดงมาเป็นแต่พรรคแดงเนี่ยเขาก็มาที่สามในในมุมมองตอนนี้คือมาที่สามเขาก็ไปกับส้มได้ เพียงแต่ว่า เอ่อ เพียงแต่ว่า เจ้าของนาท้องนาเขาจะยอมให้ทำปลูกข้าวเปล่า ก็คือ
อืม
เอ่อผู้มีอำนาจทั้งสิ้นทั้งปวงในประเทศเนี่ยที่ไม่ไม่ได้อยู่ในสภา เขาจะเห็นด้วยไหม แต่ว่าถ้าเป็นอนุทิน เราก็จะเห็นว่าม็อบมันหายไป
อืม
ตอนนี้ก็ไม่มีใครมาเรียกร้องอะไรทั้งที่ต้องน่าจะเรียกร้องมาก
<laughs>
ก็หายไป อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน แต่พระม็อบจะมาใหม่เมื่อ เมื่อไหร่ก็เมื่อเมื่อเมื่อแดงมาม็อบก็มา
อืม
อืม
คุณเผด็จค่ะ
แต่ว่า ก็ไม่ได้แปลว่า ข้างหน้ามันจะไม่มีม็อบเกิดขึ้นถ้าแดงเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ อือฮึ
คือต่อไปเนี่ยสองเรื่องของจะเกิดมีม็อบต่อต้านรัฐบาลคงเกิดแน่ถ้ามีถ้าหลังเลือกตั้งแล้ว ฝั่ง ฝั่งเลือกตั้งได้เป็นรัฐบาล นะแต่ผมคิดว่า มันไม่ง่าย คือโอกาสที่แดงกับส้มจะเป็นสองร้อยห้าสิบขึ้นเนี่ยมันมหาศาลเลย
อืม
มันคือมหาศาล ถ้ามีเลือกตั้งคือว่าเขาจะยอมรับไหม แล้วแดงแดงกับส้มก็ต้องรวมตัวกันแน่เพราะว่าต่างคนต่างเจ็บ เขาอาจจะสู้ในเกมนี้
อืม
เพื่อไปเอ่อ มันถูกบังคับให้เดินอ่ะ
ค่ะ คุณเผด็จมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ จะประชาชนเนี่ยจะไปวัดที่อะไร คือบางส่วนก็มองว่าน่าจะเลือกที่แนวปากท้อง เศรษฐกิจปากท้อง
ไม่มีหรอกประชาชนเลือกการเมืองอยู่แล้วเขาไม่ได้เรื่องเศรษฐกิจประชาชนเลือกการเมืองอยู่แล้วประชาชนถึงไปเลือกพรรคส้ม
อืม
ประชาชนถึงเลือกพรรคเพื่อไทย พรรคส้มยังไม่เคย ไม่เคยทำเรื่องเศรษฐกิจให้ให้ให้ถึงปากถึงท้องเพราะยังเขายังไม่เคยเป็นรัฐบาล
พอยุคนั้นต่อสู้กับลุงไหมคะพรรคส้มก็เลยได้มาเป็นอันดับหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่คนที่สู้กับลุงก็คือประชาชน
อืม
เขาถึงไปเลือกพรรคส้ม
ค่ะ
เขาไม่ได้เลือกพรรคส้มเพราะว่าอยากไปสู้กับลุงเขาเขาอยากสู้กับลุงเขาถึงเลือกพรรคส้ม ไม่ใช่ส้มนำประชาชนประชาชนมันนำส้ม
อืม
เราไปเข้าใจผิดคิดว่าพรรคการเมืองเนี่ยนำประชาชน ไม่ใช่เขาเพิ่งมาไม่มีใครรู้จักเขาใครรู้จักสสพรรคส้มไม่มี แต่เพราะ ประชาชนบอกว่าไม่เอา สามลุง ไม่เอาเผด็จการเขาก็หาไปทางอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่เผด็จการแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทหาร
อืม
มันก็มีมีให้เลือกสองพรรค คือพรรคแดงกับพรรคส้ม
ค่ะ
เขาก็ไปทางนั้นสองพรรคมันก็มันก็เกิน
อืม
ทันทีสมัยหน้ามันก็ไม่ต่างกันก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่อีก
แต่ยุคนี้เรื่องชายแดนมันร้อนเนี่ยค่ะกระแสความรักชาติเนี่ยกำลังมาแรง
ผมไม่เห็นมีธงชาติเลย ผมมองจากหน้าต่างผมไปเนี่ย ร้อยแปดสิบองศาจากหน้าต่างผมเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่เห็นธงชาติสี่ผืนเอง
อืม
ถ้าคุณไปเวียดนามไปไหนคุณจะเห็นแต่ธงชาติ
อืม
ถ้าไปกัมพูชาคุณจะเห็นแต่ธงชาติเต็มไปหมด ไอ้ที่ว่ารักชาติรักอะไรต่ออะไรเนี่ย ถ้าคุณไปที่ สังขะ หรือทองพระภูมิเวลาเพลงชาติขึ้นมาเนี่ยคุณจะเห็นคนยืนกันเต็มไปหมด แต่เป็นคนมอญคนเขมร คนพม่าที่อยู่ในเมืองไทยไม่ใช่คนไทยคนไทยขับรถปลอเลย
อือฮึ
เขาว่าคลั่งรักชาติ สำหรับประเทศไทยเนี่ย มันถ้ามันรักชาติคลั่งชาติจริงมันจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งไม่ใช่แบบแบบนี้ก็คือสื่อว่ากันไป
อืม
ชาวบ้านก็แค่นั้นแหละก็ไม่ได้ก็สื่อทางนั้น
อือฮึ คือเอาละวันนี้มันก็จะมีทั้งมุมมุมที่ เอาให้เด็ดขาดไปเลย อีกมุมนึงก็ไม่อยากให้เกิดสงครามอะไรแบบนี้
มันไม่ ไอ้มันวิเคราะห์แบบนั้นได้ แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้อยู่ เราไม่ได้ไทยเขมรเมื่อสมัยอยุธยาเนี่ย คือไม่มีชาติไหนมาเกี่ยวเราชนะก็ชนะไปเลย แต่ชาตินี้มันพอมันแหกปากไปซ้ายไปขวาไปนะหลังมันก็มีผลประโยชน์ให้คนอื่นอยากเข้ามาแทรกแซงก็วันนี้ก็ไม่เห็นเหรอ ไอ้การก็พยายาม เอตโลคนไทยอย่างเดียว ว่าเฮ้ยต้องหยุดต้องหยุดต้องหยุดไอ้เราก็ไปสู้กับการไป เอ่อจีนก็บอกอยากจะเข้ามาเป็นคนกลางไก่เกลี่ยเพราะจีนก็ไม่อยากไม่อยากมีศัตรูทั้งไทยทั้งเขมรไอ้กันก็ไม่อยากมีศัตรูทั้งไทยเขมร แต่ไทยเขมรก็สู้กันด้วยเหตุผล เรื่องอะไร สงครามที่จำกัดเขตหรือ limited war เนี่ยมันไม่วันเลิกง่ายหรอก มันยาว
อืม อ๋อ
สงครามที่จำกัดเขตหรือมันการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ย ที่บอกว่าเอาพรุ่งนี้ทะเลาะกันใหม่ ให้มันไม่ถ้ามันเด็ดขาดกันไปเลยมันก็เลิกลาหย่าร้าง แต่ถ้าบอก เห็นกับลูกมันก็จะอีกเรื่องแล้ว เห็นกับลูกเห็นกับพ่อแม่
อืม
เห็นกับหนี้สินที่เราต่างคนต่างมีมันก็ไม่มีหย่าร้างอยู่แล้วแล้วแต่เพราะไอ้สงครามจำกัดเขตเนี่ย มันก็เหมือน การรักษาไข้ โรงพยาบาลรักษาคนไข้ แต่โดยวิธีการให้ยาไปเรื่อยๆ หรือจะผ่าตัด วันนี้ บอกไม่ฟังไอ้อเมริกันแต่ก็ขอโทษก็ยิงกันอยู่แค่นี้ แล้วไอ้เขมรมีเครื่องบินยิงไอ้มีอาวุธยิงมาถึงโคราชยิงถึงพัทยาได้มันก็ไม่ยิง ถ้ามันยิงมาเราก็ไปพนมเปญได้ก็มันก็ไม่ยิงมันก็รบกันอยู่แค่นี้บุกไปบุกมาบุกมาบุกไป ก็มีแต่ทหารที่ตายไป สงครามมันก็มีวันเพราะมันจะไปเลิกราในเมื่อคุณเอาแค่อยู่แล้วเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่ได้ตายถึงเวลาเขาก็เข้ามาก่อกวนมันก็ ตั้งแต่ ปีห้าสี่ถึงวันนี้มันก็เรื่องเดียวกันหมดมันก็ยังเป็นหนังเหมือนเดิม
อืม เพราะมันมีการมองอะค่ะว่าถ้าจบภายในก่อนปีใหม่เนี่ย คะแนนความนิยมเนี่ยจะไปอยู่ที่คุณอนุทินแต่ถ้ากระแสในเรื่องของสงครามเนี่ยมันลากยาวไปเรื่อยๆคะแนนนิยมของคุณอนุทินน่ะก็จะดิ่งไปตามระยะเวลาที่มันเกิดสงคราม
Limited War หรือสงครามจำกัดเขตเนี่ยมันจบไม่ได้
อืม
เหมือนเราทะเลาะกันเนี่ย เหมือนเราทะเลาะกัน แต่เรายังทำงานอยู่ที่เดียวกันสมมติ ต่างคนต่างมีเงินเดือนก็ไม่กล้าทิ้งเงินเดือนอ่ะมันก็แค่นั้นแหละมันก็ทะเลาะกันไปเรื่อยๆดูก็เคืองกันไปเคืองกันมากระทบกระทั่งกันไปมานั่งเผากันข้างหลังอะไรมันก็อยู่แค่นี้เอง มันไปมันไปมากกว่านี้ไม่ได้เพราะเราเองก็ไม่ได้ทำสงคราม มันเป็นแค่การต่อสู้ วันนี้อยากจะให้จบนิดเดียวไปเลยยึดเกาะกง พอยึดเกาะกงเดี๋ยวก็
ยึดได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวชาติอื่นก็เข้ามาอีก ไม่ใช่เกาะกง
ยึดเกาะกงนะที่หนูเคยเห็นนะ
ไม่อยู่นี่เป็นการพูดถึงเดี๋ยวไม่มีการไม่ไม่มีการปฏิบัติการทางทหาร
อืม
ไม่มี ไม่มีมันมันเป็นสงครามที่ขยายใหญ่ขึ้นไปอีก
อืมอืม ยันไม่ยึดเกาะกงเกาะยอแค่ทำลายภัยคุกคาม
นะ ก็นั่นสิ
น่าจะเหมือนไล่ ไล่ให้ออกไปหรือเปล่าคะหรือยังไงแค่ทำลายภัยคุกคามนี่มันแปลว่าอะไรเหรอ
ก็ถอยไปอยู่ริมนอกรั้วแต่ก็ยังด่ามาอยู่ ก็จะโดนบินอยู่มันก็รบกันไปอย่างเงี้ยอีกร้อยปีพันปี
อืม
ไม่จบหรอก
อืม อืม มาตรการดังกล่าวควบคุมเฉพาะเรือของไทยเท่านั้นและเพื่อป้องกันไม่ให้กัมพูชามีขีดความสามารถทางทหาร
อืมก็ไอ้
เราจะตัดตรงนี้
ไอ้คนนี้ก็สร้างรั้วไอ้คนก็รื้อรั้วไอ้รื้อไปแล้วไอ้คนนี้ก็สร้างรั้วใหม่นั่นก็รื้อรั้วต่ออีกทีก็จบ ก็ ไปอีกร้อยปี
อืม ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะมาคุยกันต่อในตอนหน้าก็แล้วกันลงลึกในส่วนของสถานการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชา
โอเค
แต่สรุปเนี่ย คุณเผด็จก็จะไม่ชี้ชัดใช่ไหมคะว่าไอ้สงครามมันจะส่งผลยังไงต่อพรรคภูมิใจไทยและคุณอนุทิน
ก็เดี๋ยวมาว่ากัน
โอเค ถอดไมค์แล้ว ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณเผด็จภูริปฏิภาณนะคะ
เดี๋ยวมาว่ากันสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ